สารคดีคุ้มครองผู้บริโภควันนี้เสนอตอนเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก ปัจจุบันนี้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยมีมากมายหลายยี่ห้อให้เลือกซื้อกันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูกเข้ามาตีตลาดเพิ่มมากขึ้นผู้บริโภคจึงมีทางเลือกมากขึ้นด้วยครับ
นี่แม่ เดี๋ยวนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยราคาถูกกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ก็แง่ล่ะ ก็ดูพ่อซื้อมาซะเยอะเชียว ทั้งดีวีดี home theater ไหนจะเครื่องครัวอีกล่ะ
อ้าวแล้วแม่ไม่ชอบเหรอ
ก็ชอบอยู่อะนะ แต่มันอดห่วงไม่ได้นี่นา
โหไม่ต้องห่วงหรอกแม่ทางนี้พ่อรับผิดชอบได้ แม่ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ
พ่อนี่ ชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยนะ
โอ
แม่ยังไม่ได้ตายซะหน่อย
้
ยังไงก็ต้องอยู่รังควานพ่อไปอีกนานนั่นแหละ
โอ้ยแล้วแม่จะห่วงอะไรอีกล่ะ
ก็ห่วงเรื่องคุณภาพไง มันจะดีอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า
โถแน่นอนมันยอดเยี่ยมมากเลยลอล่าผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนผมน่ะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ล้อเล่นนะแม่นี่ไอ้ของพวกนี้มันราคาถูกมากเราซื้อมาใช้สัก2-3 ปีก็คุ้มแล้วถ้ามันเสียนะจะได้ไม่ต้องเสียดายเงินไม่ต้องมาซื้อเครื่องแพงๆไง
อ่ะ นั่นมันเป็นอะไรขึ้นมาอีกละพ่อ
พูดปุ๊บเสียปั๊บเลยเนี่ย
เฮ้ยพ่อ
อุ้ย
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไฟดูด
อันตรายไม่ควรซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือสินค้าที่ไม่มีฉลากไม่มีตัวแทนจำหน่ายเพราะขณะนี้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูกที่ไม่ได้มาตรฐานลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศมาจำหน่ายเป็นจำนวนมากครับผู้บริโภคจึงควรระวังพิจารณาให้รอบคอบก่อนเลือกซื้ออ่านคู่มือแล้วก็เก็บเอกสารหลักฐานต่างๆเพื่อประโยชน์ของตัวผู้บริโภคเองครับหากพบพฤติกรรมเอาเปรียบผู้บริโภคปรึกษาหรือร้องเรียนได้ที่สายด่วนสคบโทร 1166